วันนี้นะครับ เรามารีวิวนะครับ Pioneer รุ่น เก้า นิ้วนะครับ รุ่นขนาดเดียวกันกับจอ Android นะครับผม ชื่อรุ่นว่า ดี เอ็ม เอช นะครับ เอ พี หกหกห้าศูนย์ บี พี นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า Pioneer ออกแบบมาเป็นยังไงครับ แล้วมีอุปกรณ์อะไรมาบ้างนะครับ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวบอกก่อนนะครับว่า เอ่อเครื่องตัวนี้ครับรองรับอะไรได้บ้างครับเดี๋ยวแพนกล้องมานะครับ อ่า ตัวนี้นะครับก็จะเชื่อมต่อพวกระบบ แคนบัส นะครับของรถได้นะครับ พวกกล้อง เอ เอช ดี นะครับ กล้องถอย มี สิบสาม แบน อี คิว ครับ รองรับ control พวงมาลัยนะครับ แล้วก็เล่น พวกแฟลกได้ครับ แล้วก็พวกมี ดี โอ out นะครับ แล้วก็เป็น Apple CarPlay นะครับ Android Auto นะครับ YouTube พวกนี้นะครับ แต่เป็นแต่ไม่ใช่ Android แบบ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเน้นเรื่องเสียงนะครับ ที่มีคุณภาพนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาแกะดูเลยนะครับ ตัวนี้เป็นไมค์แยกนะครับ ไมค์บลูทูธ ถ้าไมค์แยกชัดมากนะครับ เวลาโทรเข้าโทรออกนะครับ เสานะครับ อันนี้ปลั๊ก ยู เอส บี ครับ นี่ก็ปลั๊กนะครับ เราจะใส่ไปให้ครบของลูกค้านะครับ เป็นปลั๊ก อาร์ ซี เอ out กับผ้านะครับ คู่มือครับของ Pioneer ครับ แล้วก็ปลั๊กนะครับ นี่นะครับสามตัว แล้วก็อันนี้ปลั๊กกินนะครับ ต่อระบบไฟกับระบบลำโพงครับ นี่ครับ ตัวนี้เลยครับพระเอกเลยครับ นี่เลยครับ Pioneer ครับ ตัวนี้ต้องบอกก่อนครับว่าตัวนี้ใช้กับหน้ากากจอ Android ได้นะครับ เดี๋ยวเทียบขนาดให้ดูครับ อันนี้จอ Android นะครับ อันนี้ Pioneer ครับ นะครับ เท่ากันครับ ใช้กับหน้ากากของจอ Android ได้ หมายถึงลูกค้าใช้จอใหญ่ได้เหมือนเดิมครับ แต่ดูการออกแบบด้านหลังครับ วัสดุครับ นี่ของ Pioneer ครับ นะครับ เป็นอลูมิเนียมครับ อย่างดีนะครับ เรามาดูงานของ Android ครับ ก็ถ้าใครชอบสายเทคโนโลยีครับ จะเป็น Android นะครับ นี่เลย แต่ถ้าท่านไหนชอบเรื่องของเสียงเพลงนะครับ ต้องเป็นตัวนี้ Pioneer ครับ แล้วก็ตัวนี้คันนี้นะครับลูกค้าได้สั่งไว้ก็คือ จองคิวนะครับ ติดตั้งนะครับ เป็นรถ Civic นะครับ เราก็ จัดมาพร้อมหน้ากากนะครับ ของ Civic เอฟ ดี นี่ครับ ก็นี่ครับก็รีวิวครับ ตัวนี้ครับ นะครับ ตัวนี้เรื่องของเสียงนะครับ คุณภาพเสียงชั้นนำแล้วก็เล่นง่ายนะครับเหมาะสำหรับลูกค้าที่ ชอบความง่ายๆ เปิดเสียงฟัง ยู เอส บี นะครับ ลิงก์กับโทรศัพท์ แนะนำตัวนี้ครับ